สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide IT EP 40 หรือว่าเป็น EP ที่ 40 แล้วครับ Gemini สามารถสร้างภาพรวมแบบเสียงได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ใช้งานฟีเจอร์ภาพรวมแบบเสียง หรืออาจจะเคยได้ยินการสร้างภาพรวมแบบเสียงมาบ้างนะครับ จากการใช้งาน Notebook LM การสร้างภาพรวมแบบเสียงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ใน Notebook LM แล้วครับ แล้วก็เราไม่ต้อง gen ข้อมูลเพื่อที่จะไปสร้างภาพรวมแบบเสียงเองแล้วด้วย Gemini ครับสามารถที่จะกดสร้างภาพรวมแบบเสียงได้ด้วยตัว Gemini เองแล้วนะครับ แต่ว่าความยาวก็อาจจะน้อยกว่า Notebook LM นิดนึง แต่ข้อสำคัญเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้างภาพรวมแบบเสียงได้มากขึ้นนะครับ ก็คืออะไรก็ได้ที่เราจะสร้างภาพรวมแบบเสียง สมมุติว่าเราใช้แผนการใช้งานแบบมีค่าบริการ เราก็สามารถที่จะสร้างภาพรวมแบบเสียงได้มากกว่า 20 ครั้งเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ วิธีใช้งานจะง่ายขนาดไหนมาตามดูไปพร้อมๆกันครับ ขั้นแรกให้คุณผู้ชมเปิด Gemini ขึ้นมาเลยนะครับ gemini.google.com ครับ gemini.google.com ครับ
Window Win K Easy.
ออนพร
เรียบร้อยแล้วนะครับ gemini.google.com ให้กดตัว B boy นะครับ ไปเลือกเครื่องมือก่อนนะครับ
เปิดเมนูเครื่องมือ
Button. Deep research.
สร้างวิดีโอสร้างรูปภาพ
Canvas toggle button not pressed.
Canvas กด Space Bar
Main landmark.
เปิดมาแล้วนะครับ
Thai.
ก็จะโฟกัสช่องป้อนพร้อม ผมก็มีรายงานการใช้งาน
Google Gemini. Google Gemini.
Gemini ในหมวดต่างๆอยู่นะครับ เป็นไฟล์ Word ผมก็เพิ่มเข้ามา หลังจากนั้นก็ป้อนพร้อมว่าเตรียมสร้างภาพรวมแบบเสียง
สระ
Gemini.
กำลังพิมพ์
Gemini.
ตอบแล้ว
เรียบร้อยนะครับพอเราพร้อมประมาณว่าเราจะเตรียมสร้างภาพรวมแบบเสียง
ยินดีเลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ
หรือว่าจะสร้างภาพรวมแบบเสียงก็คุณผู้ชมสามารถที่จะลองออกแบบได้เลย ก็จะกด
เหมาะสมสคริปต์ภาพรวมแบบเหมาะสคริปต์ภาพรวมแบบ
เลื่อนลูกศรมาที่
22สคริปต์22 เมตร
Dot.
ขอจุดหนึ่ง
22 มกราคม
Button.
ลองอีกครั้ง 22สคริปต์22
นะครับ แล้วกด Space Bar หลังจากนั้นก็ให้กดตัว B boy
ลองอีกคำตอบคัดลอกแสดงเปิดเมนูยกเลิกเปิดตัวไมโคร
Button.
เวอร์ชันก่อนเวอร์ชัน
Button. Button.
พิมพ์แชร์และส่งออก
เราก็จะมาเจอพิมพ์แชร์และส่งออกนะครับ พอเราเจอแชร์และส่งออกเลื่อนลูกศรลงมา
Menu button collapsed submenu.
เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์
จะเจอคำว่าเปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ แล้วหลังจากนั้นกดปุ่ม Space Bar ครับ
สร้างอธิบายแอปของคุณเอง
Edit multi-line.
สร้างอินโฟกราฟิก2 5 สร้างหน้าเว็บ1 5
ก็จะมีสร้างหน้าเว็บ
สร้างอินโฟกราฟิก2 5
สร้างอินโฟกราฟิก
สร้างแบบทดสอบ3สร้างแสงสการสร้างภาพรวมแบบเสียง5 5
จะมีสร้างภาพรวมแบบเสียงนะครับ อยู่เมนูสุดท้ายเลยกด Enter
Main landmark, Gemini.
กำลังพิมพ์
Google Gemini.
แล้วก็จะกด Insert Space Bar เพื่อออกจากโฟกัสครับ
สคริปต์ภาพรวมแบบเสียง
แล้วก็จะกด
Gemini.
ตอบแล้ว
Shift S ฮ่องกง
กำลังสร้างภาพสรุปและข้อเสนอสร้างภาพรวมสรุปสร้างภาพรวมของสรุปเตรียมสร้างภาพสรุปและข้อเสนอ
ย้อนกลับไปเลยนะครับ
List with.
สร้างภาพ
Button.
ฟังยอดเยี่ยมกำลังสร้างภาพรวมแบบเสียงของคุณอยู่ ฉันจะบอกเมื่อพร้อมในอีกไม่กี่นาทีนะ ระหว่างนั้นคุณออกจากแชทนี้ได้
Busy indicator.
ก็สามารถที่จะออกจากแชทนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวภาพรวมแบบเสียงสร้างสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปิดในแชทนี้ได้ เหมือนกับ Notebook LM เลยนะครับ ซึ่งภาพรวมแบบเสียงของ Gemini ที่สร้างขึ้นมา โดยรวมเนี่ยผมลองเจนภาพรวมแบบเสียงมาประมาณสัก 4-5 ครั้งก่อนบันทึกรายการนะครับ ก็พบว่าภาพรวมแบบเสียงโดยเฉลี่ยตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 5-6 นาทีนะครับ ยังไม่ได้ข้อมูลที่มากกว่านี้ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นครู่ใหญ่ ๆ เลย เดี๋ยว Quick Guide IT จะขออนุญาตสวิตช์ไปในช่วงที่เขา generate ภาพรวมแบบเสียงสำเร็จนะครับ ซึ่งเราจะค้างไว้ที่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปในช่วงเวลาที่เขาเจนเสร็จแล้วเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่เรารอกันมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ได้ภาพรวมแบบเสียงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ปิดหน้านี้ไปแล้ว ให้เข้าไปที่ gemini.google.com นะครับ แล้วก็กด Ctrl Home กด B boy มายังแชทเก่าแชทเดิมได้เลยนะครับ ที่เราได้ป้อนคำสั่งในการสร้างภาพรวมแบบเสียงเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตัว E นะครับ เพื่อมาโฟกัสที่
ออนพรอมที่นี่
ช่องป้อน prompt แล้วก็กด Shift S ฮ่องกง
สร้างภาพรวมของเสียง
สร้างภาพรวมของเสียงนะครับ
Button.
ฟัง
ก็เราก็จะเลื่อนลูก
Button.
ได้เลือกใช้
ศร
Gemini.
3 ทั้ง 3 หมด
นะครับ มาดูภาพรวมแบบเสียง
ภาพรวม
Button, button.
เล่น 30 วินาที
เนี่ยนะครับก็จะมีปุ่ม
Button.
ความเร็วในการเล่น1
ความเร็วในการเล่น
Button, button.
เล่นเสียง
Button.
กรอไปข้างหน้า
ปุ่มเล่นเสียง ปุ่มกอไปข้างหน้า
Button.
เล่นเสียง
เดี๋ยวเราลองมาฟังภาพรวมแบบเสียงที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะลองให้คุณผู้ชมรับฟังภาพรวมแบบเสียง แล้วก็จะลองปิดไมโครโฟนนะครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึก AI ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก Gemini 3 ของ Google เท่าที่ดูข้อมูลมานะคะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เขาไม่ได้ทำ AI ออกมาแค่แบบเดียว แต่กลับแยกกระบวนการคิดออกมาชัดเจนเลย เป็น 3 โหมด คือ Fast Thinking แล้วก็ Pro วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่าเบื้องหลังของทั้ง 3 โหมดนี้คืออะไร แล้วเราจะเลือกใช้มันยังไงให้ work ที่สุด มาเริ่มกันที่โหมดแรกเลยดีกว่าค่ะ Fast ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเร็ว แต่ความเร็วของมันเนี่ยต้องแลกกับอะไรบ้างคะ
ใช่เลยครับ คือมันใช้โมเดลที่ชื่อ Gemini 3 Flash ซึ่งตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อน ทำให้ตอบสนองได้เร็วมากๆ เหมาะกับงานที่ไม่ต้องคิดลึกซึ้งอะไรมากครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ช่วยร่างอีเมลสั้นๆ สรุปข่าว หรือว่าระดมสมองเร็วๆ เหมือนคุยกับเพื่อนที่คิดไว แต่บางทีอาจจะไม่ได้รอบคอบที่สุดนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลย คือเน้นปริมาณกับความเร็วเป็นหลัก ทีนี้โหมดถัดมา thinking ที่เขาบอกว่ามีกระบวนการคิดคล้ายมนุษย์ อันนี้น่าสนใจมาก แต่การที่มันต้องหยุดคิดเนี่ย ในทางปฏิบัติมันจะช้าไปไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมันจะมีการ delay นิดหน่อยจริง ๆ แต่นั่นแหละครับคือหัวใจของมันเลย
หรอคะ
ครับ เพราะช่วงที่มันหยุดคือช่วงที่มันกำลังวิเคราะห์โจทย์จากหลาย ๆ มุมมองก่อนจะตอบ มันเลยเหมาะกับงานที่ต้องการความรอบคอบ แล้วก็ตรรกะที่ซับซ้อนขึ้น
อย่างเช่นงานแบบไหนคะ
แก้โจทย์คณิตศาสตร์หรือวางแผนโปรเจกต์ที่มีหลายขั้นตอน ผมเคยลองใช้มันวางแผนเที่ยวดูนะ ปรากฏว่ามันฉลาดกว่าผมอีก
จริงเหรอคะ
จริงครับ คือมันแนะนำเส้นทางที่เลี่ยงช่วงเวลาคนเยอะ ๆ ได้ด้วย ซึ่งแบบนี้โหมด Fast ให้ไม่ได้แน่
เดี๋ยวนะคะ แต่ถ้าฟังแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพความต่างที่ชัดเจนระหว่าง thinking กับ Pro เท่าไหร่ ถ้าสมมุติจะให้มันช่วยเขียนแผนธุรกิจที่ซับซ้อนมากๆเลยเนี่ย ควรจะใช้โหมดไหนกันแน่
ๆ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ โหมด Thinking ก็เหมือนนักศึกษาเก่ง ๆ ในมหาวิทยาลัย คือแก้โจทย์ยาก ๆ ในตำราได้สบายมาก
ค่ะ
แต่โหมด Pro เนี่ย จะเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทำงานมาแล้วสัก 20 ปี
โห คนละระดับเลย
ใช่ครับ คือไม่ได้แค่แก้โจทย์ แต่สามารถออกแบบสะพานทั้งโครงการได้เลย ต้องคำนึงถึงปัจจัยในโลกจริงอย่างงบประมาณ วัสดุด้วย คือมันเป็นอีกระดับของความลึกและความมั่นยำเลยครับ
อ๋อ
เหมาะกับงานที่แบบห้ามพลาดเลยแม้แต่จุดเดียว เช่น เขียนโค้ดสำหรับระบบการเงิน หรือวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์
โห พอฟังแบบนี้แล้วก็พอจะเดาได้เลยว่า ถ้าความสามารถมันต่างกันขนาดนี้ โหมด Pro คงไม่ได้ให้ใช้กันฟรี ๆ แน่ แล้วเรื่องโควต้าการใช้งานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
สามารถที่จะสร้างภาพรวมแบบเสียงออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ แบบเดียวกับ Notebook LM เลยนะครับ ซึ่ง Gemini 3 สามารถที่จะทำแบบนี้ได้แล้ว และวิธีการก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ง่ายๆ อย่างที่ Quick Guide IT นำมาสาธิตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันใน EP นี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ Quick Guide IT ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับสำหรับอาการติดตามรับชมสื่อให้ความรู้ของทางสำนักหอสมุดเบญญาลัยเสมอมาครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ